การมาด้วย
เออ
ครับผม
เป็นไงคะ
เริ่มต้นใหม่ๆอะไรใหม่ๆ
ผมเป็นบัวลอยไข่หวานเหรอครับ
เออ
บอกได้แล้วค่ะไม่ใช่
อ๋อ
บอกได้แล้วค่ะ
ความลับอีกต่อไปแล้วค่ะ
อ๋อโอเคครับผม
เราถูกกระชากหน้ากากเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีครับผมสำหรับการที่เราได้มีงานร่วมกันเยอะๆส่วนใหญ่เรารู้สึกว่า ถ้ามีงานเยอะๆมันก็จะทำให้เราเนี่ย สามารถ create งานอะไรใหม่ๆออกมาให้พวกคุณทุกคนได้เห็นกันแล้วกันนะครับแล้วก็หวังว่าพวกเราสองคนจะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆสำหรับพวกคุณครับผมใช่ครับ
ปีนี้จะได้เห็นทั้งคู่ออกงานกันบ่อยมากขึ้นไหมคะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าแต่ละเจ้าได้เลยนะครับผมตอนนี้งานยังมีคิวว่างอยู่ยังมีคิวว่างอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงโชว์ตัวอะไรทำได้หมดเลยครับผม
ยังรับได้
พูดบ้างเนาะ
เออ
เป็นยังไงปางพอได้แบบว่าทำงานด้วยกันบ่อย
ด้วยกันบ่อย
อย่าไปพูดว่าเหนื่อย
ที่จริงเป็นเรื่องดีค่ะตั้งแต่ตอนที่ไปออกรายการ
ครับ
The Mask แล้วจริงๆเราถ่ายทำกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ
ใช่ครับ
คือบางถือว่าการทำงานร่วมกันมันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราได้เรียนรู้กันมากขึ้นด้วยหมายถึงว่าได้รู้จักกันในอีกหลาย ๆ มุมไม่ใช่แค่แบบมีเวลาว่างมาเจอกันนอกเหนือจากงานแต่พอแบบ เหมือนชีวิตเราก็คือการอยู่ในวงการบันเทิงอ่ะมันเหมือนแบบหนูก็ร้องเพลงทำงานแสดงออกงานอีเวนต์แล้วถ้ามีเขามาอยู่ร่วมด้วยในกิจวัตรแบบการทำงานของเรามันก็เป็นเรื่องดีค่ะ
คือรู้สึกว่าเหมือนพอได้ทำงานร่วมกันมันจะมีจุด challenge หลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
challenge เลยเหรอคะ
challenge หมายถึง challenge เราในงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อ๋อโอเคโอ
ใช่
challenge ความรู้สึก
เคแปลกๆ
ไม่ได้ challenge กันเองคือบางครั้งเนี่ยมันจะทำให้เห็นอีกมุมหนึ่งของเขา
กันเอง
working mode ของเขาเป็นยังไง
เป็นไงคะเป็นยังไง
ก็เป็นคนเอาการเอางานครับผมเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรแบบอย่างเต็มที่มากๆเลยถ้าสมมติเป็นเรื่องร้องเพลงหรือว่าเป็นเรื่องที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับผม
แล้วปางล่ะคะได้เห็นมุมอีกมุมนึงไหมพอมาทำงานด้วยกันแล้วเลย
พูดเยอะเหมือนเดิมก็ตอบเขาไปสิ
จริงๆเหมือนเดิมค่ะ
นี่เห็นไหม
<laughs> จริงๆเขาโหมดทำงานกับโหมดปกติเหมือนกันคือเขาเป็นคน supportive เขาเป็นคนแบบชอบ support ชอบให้กำลังใจอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเปลี่ยนจากการให้กำลังใจผ่านมือถือมาเป็นให้กำลังใจในหน้างานเลยละกัน
อ่า
ในอย่างในเรื่องงานเขาตามเราหรือเราตามเขาอ่ะ
อะไรนะคะ
ในเรื่องงานคือไปนำเราตามเขาหรือว่า
ที่จริงเป็น sharing กันมากกว่าค่ะ
sharing is caring ครับผม
เออ
ใช่ครับผม
ปีนี้มีเป้าหมายอะไรที่วางร่วมกันไหมคะที่อยากจะทำร่วมกัน
ที่จริงก็อยากทำผลงานร่วมกันไปเรื่อยๆหมายถึงว่าจริงๆคงมีอะไรอีกเยอะค่ะหลังจากที่เหมือนแบบมีโอกาสได้ร้องเพลงด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวพยายามจะหาโปรเจกต์อะไรทำด้วยกันอยู่เรื่อยๆค่ะ
ใช่ครับผม
เหมือนในรายการปางก็ไม่ได้แอบบ่นละตั้งใจบ่น
บ่นว่าอะไรครับ
ที่บอกว่าแบบว่าโดนห้ามแต่งตัวโป๊เป็นยังไง
ไม่จริงๆอันนั้นคือแสดงเป็นพี่ดาวพี่ดาวโอเค่อยู่แต่ว่าที่บอกว่าแต่งตัวสวยให้เขาดูคนเดียวในเรื่องจริง
ใช อ่า
จริงไหมคะ
ก็ถูกต้อง
เออ
ก็ถูกต้อง
แล้วเราห่วงจริงไหมคะ
อะไรนะครับ
เวลาเขาแต่งตัวโป๊
ผมไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นเลยนะฮะผมไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นออกไปเลยนะฮะผมรู้สึกว่าจริงๆคือแซวเล่นครับคือผมอะก็รู้สึกว่าเขาเป็นตัวเขาแบบนี้มันน่ารักดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปแบบโอ้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้อยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยครับก็สบาย
จริงนะ
จริง
เซ็กซี่ได้เต็มที่
<laughs>
อะไรนะครับ
เซ็กซี่ได้เต็มที่
เซ็กซี่ได้เต็มที่
เพราะว่าถึงแม้ว่าผมพูดอะไรไปเขาก็ทำเหมือนเดิมอะ ครับผม เขาก็เป็นแบบนั้นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่
แต่เราคือความในใจของเราไหมคะปาง
ความในใจว่า
ที่เรา
อ๋อไม่จริงๆเขาอะจะเป็น feel แบบเขาจะดูว่าแบบอุ้ย คือเขาไม่ได้ห้ามอ่ะ
ผมเป็น QC ผมเป็น QC ว่าวันนี้โอเคไหม
เขาแค่จะช่วยดูว่าแบบวันนี้เป็นยังไงบ้างแต่ว่าเขาจะไม่ได้ห้ามส่วนใหญ่เขาจะบอกให้ระวังตัว
ใช
แล้วเราก็จะตอบกลับไปว่าอุ๊ยบางชุดนี่ใส่ให้ดูคนเดียวนะเนี่ยไม่ได้ใส่ให้คนอื่นดูเลยได้ดูอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
่ แต่เป็นการบอกผ่านหมายถึงว่าบางทีอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าโอ้ไปทำงานข้างนอกแต่บอกว่าชุดนี้ใส่ให้เราดูคนเดียวมันมีความหมายตรงกันข้ามกันเนาะเมื่อกี้ที่พูดไปนะ
ไม่ก็เราเห็นคนแรกไงแล้วคนข้างนอกไม่เห็นไง
อ๋อ ครับผม
แล้วเราชอบไปส่อง สาวๆแต่งตัวเซ็กซี่จริงหรือเปล่า
คือมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นสีสันของรายการครับผมใช่จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะให้รายการเนี่ยมันออกมาดูแบบทุกคนเฮฮาทุกคน happy ทุกคนมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับใช่ครับ
แต่ปางก็คือเข้าใจสิ่งที่เขาแบบหวงหรือว่าอยากจะแบบ
โอ้ยเข้าใจมากๆค่ะคือจริงๆปังก็พยายามบอกเขาว่าแบบเออทุกอย่างที่ปังแต่งตัวหรืออะไรเงี้ยเป็นความชอบของเราแล้วเราก็ระวังตัวเองดีอยู่แล้ว
ใช่ใช่อย่าไปซีเรียสเรื่องการแต่งตัวเดี๋ยวมันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตอะไรเงี้ยผมโอเค่ผมโอเคผมโอเค
ใช แต่จริงๆเขาโอเคมากๆหมายถึงว่าเขาโอเคมากๆจริงๆเขาชอบให้เราแต่งตัวซะด้วยซ้ำ
ใช่
เราก็จะแต่งตัวสวยๆแล้วก็มายืนหมุนให้เขาดูเนี่ยนะคะ
ใช่ครับจนบางทีผมปวดหัวแทนเลยครับ
อ่ะวาเลนไทน์
วาเลนไทน์เหรอครับ
เออการ
ยังไงคะเราแบบต้องมี plan ไหมคะเพราะว่าปีนี้มันแบบหวานเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นหรอกผมก็ยังทำอะไรที่เป็นผมเหมือนเดิมใช่คือผมทำอะไรให้เขาผมก็ยังทำแบบทุกวันนี้ ทุกวันนี้ผมยังทำแบบนั้นอยู่อะไรเงี้ยใช่ครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติจะให้ดี ทำงานวาเลนไทน์ก็อยากทำเหมือนกัน
เออเปลี่ยนไปทำงานกันดีไหม
ใช่เราเปลี่ยนเป็นทำงานกันแล้วก็ถ้าสมมุติว่าก็ยังว่างอยู่นะฮะก็มีติดต่อมาเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่มีใคร confirm ครับผมถ้าสมมติว่าอยาก จะให้พวกเราไปเป็นสีสันในการทำงานเป็นงานของพวกคุณก็สามารถทำได้ครับผม ใช่
ก็หวานพร้อมเสิร์ฟความหวานเต็มที่อะไรอย่างงี้นะ
พร้อมเสิร์ฟไหมคะ
ชีเสิร์ฟได้อยู่แล้ว
เออ
ใช่ครับผม
เรา เราคาดหวังอะไรจากเขาไหมครับวาเลนไทน์
ไม่คาดหวังอะไรเลยค่ะจริงๆทุกๆวันที่เป็นอยู่มัน happy มากๆแล้วก็ จริงๆก็ถ้ามีโอกาสได้ทำงานร่วมกันก็คงจะดีนะคะเป็นบรรยากาศใหม่ๆเพราะยังไม่เคยทำงานด้วยกันวันวาเลนไทน์เลยเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าวัน ใช่วันที่เป็นวันเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ มีงานร่วมกันหรือว่าทำงานร่วมกันอะไรสักเท่าไหร่น่าจะเป็นสีสันใหม่ๆแล้วกันใช่ครับผม
ถามถึงทริปเกาหลีเหมือนจะไม่หวานแต่ก็แบบว่าลงคอมเมนต์ให้ลง
อ่า
ลงคลิปฉ่ำเหรอ
โพสต์แบบฉ่ำมาก
ผมไม่ได้ลงรูปที่มีเขาเลยนะฮะเกาหลีเนี่ย ใช่ไหมล่ะ
มีในกระจกบ้างไหมนะ
อ๋อ
อันนั้นคือผมถ่ายไงผมไม่ได้เป็นคนลงไงอันนี้ก็ต้องถามเขานะ
แต่เป็นการถ่ายแบบ อยากให้เห็นตัวเองด้วย
แอป ผมก็ไม่ได้กะว่าเขาจะเอาไปใช้งานหรอกอะไรเงี้ยผมก็ถ่ายเก็บไว้ทุกๆ moment แหละที่ผมจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อย่างทริปนี้เป็นแบบตามใจใครคะทริปนี้หรือว่า อยากไป
แต่ว่านี่เขาเหมือนเขาออกไอเดียก่อนว่าเขาอยากกลับไปที่เดิมอะไร
ใช่ครับอยากไปซึมซับบรรยากาศ ในช่วงหน้าหนาว
แล้วเป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงเพราะพอได้ไปซึมซับจริงมันแบบมันกินกว่าเดิมหรือยังไง
เพราะว่า ไปกับคนนี้ด้วย
ที่เดิมคนเดิม
ครับผม
เออ
very good เลยครับ <laughs> very good ครับผม ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดี
แต่ดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิมใช่ครับผมก็ถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆครับผมแล้วก็มีอะไรใหม่ๆให้เราต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้กัน อยู่เรื่อยๆเลยครับผมก็ถือว่าเป็นทริปที่ถือว่าเราไปพักผ่อนแล้วกันครับเพราะว่าปีที่แล้วเราทำงานกันมาค่อนข้างเยอะครับผมแล้วก็การที่จะไปเที่ยวครั้งนี้คือเราเลือกเป้าหมายที่จะเป็นประเทศเกาหลีเพราะว่าเราอยากจะไปพักผ่อนอย่างเต็มที่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้เร่งอะไรเลยไม่มี plan อะไรเลยว่าจะแบบวันนี้ต้องไปไหนวันนี้จะต้องมีเป้าหมายอะไรคือเราตื่นเช้ามาคือเขาก็จะมีความสุขกับการได้กินกาแฟของเขาแล้วก็ไป
อ่าฮะ
เดินเล่นตามสถานที่ต่างๆ ตกเย็นก็กินหมูย่างแค่นั้นครับผม
เราก็มีความสุขที่ได้ถ่ายรูปเขา
ผมมีความสุขที่ได้ถ่ายรูปเขาอยู่แล้วครับแล้วผมก็ ถ่ายรูปสวยด้วยครับ ครับผม
ปรางเป็นไงบ้างคะกับไกด์คนนี้เขาดูแลเราดีไหม
ตอนนี้หนูเริ่มเป็นไกด์บ้างแล้วคือปีที่แล้วเนี่ยปล่อยให้เขานำทาง
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องไปก่อนแต่ปีนี้เราเริ่มรู้เรื่องแล้วนะคะ
ใช่ครับปีนี้ผมเลยมีหน้าที่ถือกระเป๋าครับ ผมอยู่ในแผนกแรงงานครับใช่ครับ
ใช่ก็แบบ จากปีที่แล้วเขาถ่ายรูปเราอย่างเดียวเราก็ไปถ่ายรูปเขาบ้างในปีนี้อะไรอย่างงี้เขาก็
อืม
train อยู่
ใช่ใช่ครับ
ฝีมือเป็นไงคะ
เขา
รีวิวรีวิวฝีมือถ่ายรูปปาง
ก็ ถือว่าทำได้ดีทำให้ดีพัฒนาขึ้นครับผมพัฒนาขึ้นแล้วก็ตั้งใจขึ้นครับผมใช่ครับผม <laughs> ครับ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณครับเดี๋ยวไทยรัฐขอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้เลย